นาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็สมัยนั้นแหละนาคตัวหนึ่งอึดอัดระอาเกลียดกำเนิดนาค นาคนั้นได้มีความดำริว่าด้วยวิธีอะไรหนอเราจึงจะพ้นจากกำเนิดนาคและกลับได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นแล้วได้ดำริต่อไปว่าสำนักเชื้อสายสักยบุตรเหล่านี้แหละเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสงบประพฤติพรหมจรรย์กล่าวแต่คำสัตย์มีศีลมีกัลยาณธรรมหากเราจะพึงบวชในสำนักสมณะเชื้อสายสักยบุตรด้วยวิธีเช่นนี้เราก็จะพ้นจากกำเนิดนาคและกลับได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นแล้วนาคนั้นจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มแล้วเข้าไปหาภิกษุหลาย ทั้งหลายขอบรรพชาภิกษุทั้งหลายจึงให้เขาบรรพชาอุปสมบทสมัยต่อมาพระนาคนั้นอยู่ในวิหารสุดเขตกับภิกษุรูปหนึ่ง ครั้นปัจจุบันสมัยแห่งราตรีภิกษุรูปนั้นตื่นนอนแล้วออกไปเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้ง ครั้นภิกษุรูปนั้นออกไปแล้วพระนาคนั้นก็วางใจจำวัดวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงูขนดยื่นออกไปทางหน้าต่างครั้นภิกษุรูปนั้นผลักบานประตูด้วยตั้งใจจะเข้าวิหารได้เห็นวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงู เห็นขนดยื่นไปออกทางหน้าต่างก็ตกใจจึงร้องเอะอะขึ้น ภิกษุทั้งหลายพากันวิ่งเข้าไปแล้วได้ถามภิกษุรูปนั้นว่า อาวุโสท่านร้องเอะอะไปทำไม ภิกษุรูปนั้นบอกว่าอาวุโสทั้งหลายวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงูขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ขณะนั้นพระนาคนั้นได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงนั้นแล้วนั่งอยู่บนอาสนะของตน ภิกษุทั้งหลายถามว่าอาวุโสท่านเป็นใคร ผมเป็นนาคขอรับ อาวุโสท่านได้ทำเช่นนี้เพื่อประสงค์อะไร พระนาคนั้นจึงแจ้งเนื้อความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแก่พระนาคลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นเขามูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วได้ทรงประทานพุทธโอวาทนี้แก่นาคนั้นว่า พวกเจ้าเป็นนาคมีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ไปเถิดเจ้านาคจงไปรักษาอุโบสถในวันที่สิบสี่ที่สิบห้าและที่แปดแห่งปักนั่นแหละด้วยวิธีนี้เจ้าจักพ้นจากกำเนิดนาคและจะกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นนาคนั้นได้ทราบว่าตนไม่มีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดาก็เสียใจหลั่งน้ำตาส่งเสียงดังแล้วหลีกไป ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเหตุแห่งความปรากฏตามสภาพของนาคมีสองประการคือ เวลาเสพเมถุนธรรมกับนางนาคผู้มีชาติเสมอกันหนึ่ง เวลาวางใจนอนหลับหนึ่งภิกษุทั้งหลายนี้แหละเหตุแห่งความปรากฏตามสภาพของนาค สองประการภิกษุทั้งหลายอนุปสัมปันคือสัตว์เดรัจฉานภิกษุไม่พึงให้อุปสมบทที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย อ่าเรื่องของนาคนะครับมีในพระไตรปิฎกมีในพุทธพจน์ด้วยนะครับว่านาคนั้นเคยมาขอบวชนะนาคนั้นเคยมาขอบวชนะ อืม นาคเนี่ยเป็นสัตว์มีมีอิทธิฤทธิ์นะครับอ่านาคเนี่ยเป็นสัตว์มีอิทธิฤทธิ์แปลงกายเป็นมนุษย์ได้นะครับแต่ก็ไม่สามารถนะบรรลุธรรมได้นะไม่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้นะครับได้แต่รักษาศีลไปนะเพื่อความได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เร็วพลันก็คือการรักษาบทอุโบสถศีลแปดประการนะครับสวัสดีพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับ <laughs> พระองค์ก็ตรัสเอาไว้เนาะว่า ในภพที่เป็นเดรัจฉานไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้ อ่าเพราะอะไรรู้ไหม ตอนจบตอนสองสุดท้ายเห็นไหมคุณอ่างเปามีเหตุผลมีเหตุปัจจัยนะ เพราะว่าพญานาคนั้นจะกลายร่าง แม้ว่าจะแปลงร่างเป็นคนเป็นอะไรได้หมดใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วในขณะที่ไม่มีสติ นะตอนนอน เออ ตอนนอน นะตอนนอนก็จะกลายเป็นสภาพเดิม หรือตอนที่เสพสังวาส เสพเมถุนกรรมกับนางนาคก็จะกลายเป็นนาคเหมือนเดิม อ่า ก็นี่แหละนะครับอ่าเพราะว่าการมีมิจฉาสมาธินี่แหละที่เราเคยคุยกันนะที่เรามีมิจฉาสมาธิอ่ะนะครับเราไม่เป็นสัมมาสมาธิเหมือนพระพุทธเจ้าบอก คนพวกนี้ก็จะไม่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความ โกรธหรือโลภหลงอะไรได้ใช่ไหมอ่าแต่เขามีสมาธิไหมมีก็เหมือนนักพรตเหมือนฤาษีนะครับแต่เขาคนพวกนี้ก็ยังมีโทสะอยู่ มีเป็นพวกโทสะจริตยังมีอยู่อย่างเงี้ยตอนที่กำลังจะตายเนี่ย นะเขาก็มีฤทธิ์ฝึกสมาธิได้ใช่ไหมแต่ตอนตุยจิตดังน้อมไปในความเป็นอกุศล อ่าก็คือมีเป็นพวกมีโทสะจริตมากๆเห็นไหมก็เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีฤทธิ์เป็นพญานาคเป็นพญาครุฑก็ว่าไปนะครับเหมือนเหมือนพวกที่ทำทานเห็นไหมพวกที่ทำทานมากให้ทานเป็นนิจนะครับแต่ทีนี้ตอนตุยเนี่ยจิตโน้มไปนะปรุงแต่งไปด้วยความเป็นอกุศล นะได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมพอได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมาเป็นแมวเห็นไหมเป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวที่เป็นวัวอ่าเป็นช้างต้นอ่าเป็นหมาแมวบ้านคนรวยเห็นไหมได้ทรัพย์ อ่าเป็นอันมากของสัตว์เดรัจฉานแต่พลาดตรงหนึ่งคือ เมื่อเกิดในภพเดรัจฉานแล้วเนี่ย นะครับพระองค์บอกว่าเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถบรรลุธรรมของพระองค์ได้ เออนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่ที่ตรงนั้น นะครับอ่ามีแต่มนุษย์และเทวดาเท่านั้นพระองค์เลยสำคัญไงว่าว่า ให้เรามาศึกษาธรรมะของพระองค์เพื่อปิดอบาย อ่าเพื่อปิดอบาย อ่า พระองค์พระองค์บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปไหว้สัตว์เดรัจฉานหรือพญานงพญานาคพญานาคต่างหากที่ต้องไหว้เราเพราะเราบุญดีกว่าไง ถูกไหมเราถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ เราต้องมีจิตที่แน่นอนกว่าเขาฉะนั้นแล้วเขา มีจิตที่เป็นอกุศลเขาเลยไปเกิดเป็นเดรัจฉาน อ่าแสดงว่าเราแน่กว่าเขานี่พระองค์ก็บอกอยู่ว่าภพมนุษย์และภพเทวดาเนี่ยสูงกว่าสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย นะสูงกว่าด้วยอะไรสูงกว่าด้วย ผลบุญผลกรรมนั่นเองเออนั่นแหละนะครับ นะเขาไม่ได้มีจิตนะสูงกว่าเราอะไรหรอกนะครับเขาก็พลาดด้วยแนวโน้มของเขาไปเกิดเป็นสัตว์อย่างนั้นแล้วแล้วบางทีนี่เกิดไปกว่าจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เนี่ยโหยาวนานนะ อ่าบางคนอยู่ อายุหลายร้อยหลายแสนพันปีนะครับอ่าอย่าไปเป็นเลยได้เป็นมนุษย์แล้ว <laughs> นะครับ อย่าไปอยากเป็นพญานาคเลยนะครับบางคนมีถามอยู่นะวันวันก่อนเนี่ย ถ้าจะไปเป็นพญานาคต้องทำยังไง <laughs> พระองค์บอกไว้นะว่าผู้ที่เป็นพญานาคเป็นเพราะอะไรเป็นสัตว์เป็นพญานาคเป็นพญาครุฑเพราะว่า กลุ่มที่ไปร้องรำทำเพลงไปบูชาพญานาคนั่นแหละ อ่าพวกที่ถวายอามิสทานไปบูชาข้าวตอกดอกไม้พญานาคเนี่ยจิตก็โน้มไปสู่ความเป็นพญานาคเหล่านั้นใช่ไหมพอตอนจะตุยก็คิดว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นพญานาคไปก็โน้มไปสู่การเป็นพญานาคเนี่ยแหละนะครับมีอยู่ในเล่มภพภูมิเนี่ยเขียนไว้นะใครอยากเป็นพญานาค <laughs> ก็ไปเป็นนะผมไม่เป็นหรอกผมเป็นคนนะเป็นเทวดาดีกว่านะครับถ้าจะยังมาเกิดอีกเนี่ยเป็นคนเป็นเทวดาดีกว่านะครับอย่างน้อยก็มีโอกาสได้เจอพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านะครับไปเป็นพญานาคเนี่ยเห็นไหมเหมือนพญานาคตนเนี้ยที่มาบวชสุดท้ายแล้วก็พอ พอ <laughs> พอพอเพื่อนภิกษุเห็นไหมออกจากที่พักตัวเองก็หลับก็นอนพอนอนปั๊บตัวเองก็กลายร่างเป็นงูเป็นพญานาคเลยนะครับอืม ถ้าเกิดเป็นพญานาคมีฤทธิ์ก็พอว่าไปอย่างนะถ้าเกิดเป็นงูดินเนี่ยทำไง <laughs> นะอ่าบารมีไม่ถึงไงนะครับนะภาวนาไม่ถึงนะแทนที่จะได้เป็นพญานาคมีฤทธิ์ด้านเป็นกลายเป็นงูดินไม่มีฤทธิ์อะไรนะโดนเขาเอาไม้ตีตายอีกนะลำบากอีกนะครับ อืม <laughs> งูดินนะเผลอๆไปก็เป็นไส้เดือนกิ้งกือไปเป็นพยาธิไปอีกโอ้ยลำบากไปอีกนะครับเป็นพยาธิเป็นเป็นพยาธิเนี่ยถูกเขาล้ออีกนะครับเป็นพวกบักขี้กระตือกอีกนะครับหนักอีกแหละ